ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านมาที่บ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครนครสวรรค์วันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของคนนครสวรรค์ไปแล้วนะครับ เพราะว่า วิวทิวทัศน์ที่อยู่บริเวณนี้ สวยงามที่อยากจะพาท่านไปเที่ยวชมครับ ครับนี่ก็คือความแรงของกระแสน้ำเสียงที่เราได้ยินอยู่นี้ก็คือบริเวณบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งวันนี้มาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ท่านผู้ชมครับก่อนที่น้ำเสียจากในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์จะระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสีย ตรงเกาะยมครับที่ทางเทศบาลได้สร้างขึ้น แต่ว่าการออกแบบทางสถาปนิกเขาก็เล็งเห็นว่าก็น่าจะออกแบบให้สวยงามก่อนที่จะระบายน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ยลงสู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้ดูสวยงามไม่เกะกะลูกตาครับ <laughs> มาวันนี้บริเวณดังกล่าวกลับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจและก็ถ่ายรูปกันเพลินไปเลยครับ โดยเฉพาะในยามเย็นก็จะมีผู้สนใจไม่น้อยที่มาถ่ายรูปเล่นกันเพื่อจะไปอวดอวดเพื่อนในโลกโซเชียล เมื่อผมมาเห็นเข้าก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปไปอวดเพื่อนในโลกโซเชียลกับเขาบ้าง ก็คงไม่มีใครว่ากันนะครับ
และนี่คือบ่อบำบัดน้ำเสียที่
เดี๋ยวจะคุยกับเขา
วันนี้ก็ผลพลอยได้คือได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของคนเมืองไป
ไม่รู้เรื่องยังไง
เห็นว่าในยามเย็นนั้นก็มีผู้คนมาให้ความสนใจพอสมควรครับตองบานน้ำโพรายงาน